ยุคใหม่ที่กำลังจะมาถึง อินทรีเหล็กที่ถึงคราวต้องผลัดใบอย่างเต็มตัว 2 ปีที่ต้องเดินหน้าต่อกับเป้าหมายแชมป์โลกที่ทวีปอเมริกา น่าสนใจเหลือเกินครับว่าอินทรีเหล็กตัวใหม่ตัวนี้จะโบยบินไปได้ไกลขนาดไหน สวัสดีครับวันนี้ YFLMY TV จะพาเพื่อนๆมาพูดคุยกันถึงอินทรีเหล็กเยอรมันที่กำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่อย่างเต็มภาคภูมิแล้วณวินาทีตรงนี้ครับเยอรมันโอ้โหพวกเขา ถึงเวลาแล้วที่ต้องผลัดใบเก่าออกไปและผลิดอกออกผลใหม่ขึ้นมาทดแทน และณวินาทีตรงนี้มันก็เป็นเช่นนั้นแล้วหลายคนอาจจะใจหายหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยโอ้โห เราดูบอลกันมาจนถึงตอนนี้แล้วนะ ช่วงเวลามันก็ผ่านมานานแล้วนะครับหลังจากที่คว้าแชมป์โลก 2014 วินาทีตรงนั้นวินาทีแห่งความสุขนะวินาทีตรงนี้มันก้าวผ่านมา 10 ปีเข้าไปแล้วแล้วขุนพลพรรคนักเตะเยอรมันในชุดนั้นตอนนี้ก็อำลาทีมชาติกันไปเรียบร้อยแล้ว หลายคนอาจจะทราบข่าวกันไปแล้วครับการอำลาทีมชาติของโทมัสมุลเลอร์อิลคายกูโดกันมานูเอลนอยเออร์รวมไปถึงการแขวนสตั๊ดของโทนี่โค้ชสี่แกนหลักของเยอรมันในยุคความรุ่งเรืองที่ผ่านมาวินาทีตรงนี้พวกเขาโบกมืออำลาทีมชาติไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วหลังจากนี้ก็ยื่นไม้ต่อให้กับน้องๆไปสารงานกันต่อสร้างความยิ่งใหญ่สร้างความสำเร็จกันต่อไป ทัวร์นาเมนต์ยูโร 2024 ที่ผ่านมาครับมันคือทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลเมเจอร์ครั้งสุดท้ายของ 4 ตำนานแห่งเยอรมันและแน่นอนหลังจากที่พวกเขาอำลาไป นักเตะรุ่นใหม่ๆมันต้องก้าวขึ้นมาทดแทน เอาจริงๆครับเยอรมันชุดแชมป์โลกปี 2014 มันยังไม่ได้อำลาเบ็ดเสร็จแบบ 100% ซะทีเดียวครับมันยังมีบางคนที่ยังคงไม่ได้ประกาศเลิกเล่นทีมชาติอย่างเช่นมัตฮุมเมล ชโลมบัวแตง มาริโอเกอเซ่แต่ว่านักเตะเหล่านี้เอาจริงๆถ้าเทียบตามฟอร์มและสภาพร่างกายนะวินาทีตรงนี้ก็ต้องยอมรับว่ามันค่อนข้างไม่ได้สม่ำเสมอและไม่ได้อยู่ในจุดที่ดีอีกต่อไปแล้วร่างกายก็โรยลามากแล้วแล้วมันขัดต่อนโยบายของนายเกลสมันที่เลือกที่จะมุ่งหน้าไปต่อกับเด็กดาวรุ่งครับมันส่งผลให้นักเตะเหล่านี้ก็ไม่น่าจะกลับมาติดทีมชาติแล้วหลังจากนี้ก็เป็นเวลาของ วัยรุ่นเจนใหม่แบบเต็มตัวแล้วครับ เยอรมันชุดใหม่ครับ นักเตะหลายคนก้าวขึ้นมาเป็นรุ่นพี่แทนโทนี่โค้ชแทนมุลเลอร์แทนกุนโดกันและแทนนอยเออร์แทนสเตเกนก้าวขึ้นมาเป็นพี่ใหญ่เป็นมือหนึ่งแห่งทีมชาติเยอรมันอย่างเต็มตัวอันโตนิโอลูดิเกอร์ก้าวขึ้นมาเป็นพี่ใหญ่ของทีมอย่างเต็มตัวเช่นเดียวกันรวมไปถึงทางโยซัวคิมมิชที่ก้าวขึ้นมาเป็นกัปตันทีมเดินตามรอยฟิลิปลามครับโอ้โหทุกสิ่งทุกอย่างเวลามันผ่านไปเร็วมากแต่ณวินาทีตรงนี้นี่คือแบบฉบับของเยอรมันยุคใหม่ครับ นักเตะหลายคนที่เป็น gen เดียวกับนักเตะอย่างคิมมิชอย่างรูดิเกอร์และอย่างแทสเตเกนนักเตะชุดนี้ก็คือชุดConfederation Cup ปี 2017 ที่ไปคว้าแชมป์มา นักเตะหลายคนที่อยู่ใน gen เนี้ยก็ไม่ได้ติดทีมชาติกันหมดนะครับก็มีหลายคนเช่นอาเลออนกอเลสกาเช่นทาง ยูเลียนบัน นิคาซูเล่นักเตะเหล่านี้ก็หลุดไปแล้วเพราะว่าฟอร์มไม่ได้สม่ำเสมอฟอร์มไม่ได้คงเส้นคงวานายเกลสมันจะคงฟอร์มเฉพาะคนที่คงฟอร์มคงเส้นคงวาให้ติดทีมชาติชุดใหญ่เอาไว้คนไหนที่ฟอร์มค่อนข้างแกว่งไม่ได้สม่ำเสมอไม่ได้เสมอต้นเสมอปลายรวมถึงมองแล้วไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมเนี่ยก็จะไม่ค่อยได้เรียกมาติดทีมชาติเลยแล้วก็มองว่าถ้าหากคนไหนเอามาแล้วไม่ตอบโจทย์เนี่ยนายเกลสมันก็เลือกที่จะดึงเด็กๆรุ่นใหม่ขึ้นมาทดแทนมากกว่าเป็น gen ใหม่ของเยอรมันไปเลยนอกจากนี้ครับชุดที่ไปได้แชมป์ Confederation Cup ปี 2017 พวกนี้ก้าวขึ้นมาเป็นรุ่นพี่เป็น senior แบบเต็มตัวแล้ว แล้วนักเตะรุ่นถัดมาครับก็ก้าวขึ้นมาเป็นแกนหลักของทีมแบบเต็มตัวแล้วเช่นฟอเรียนเวียตยามามูเซียล่า การประกาศ 23 ขุนพลของเยอรมันในการลุยศึกยูฟ่าเนชั่นลีกที่กำลังจะถึงในช่วงสุดสัปดาห์นี้ในการเจอกับเนเธอร์แลนด์แล้วก็ฮังการีเนี่ย มันทำให้เห็นอะไรหลาย ๆ อย่างในภาพรวมของเยอรมันยุคใหม่เลยนะครับว่า ในใจของยูเลียนไนเกลสมันมีตัวแทนที่พร้อมจะทดแทนรุ่นพี่ที่โบกมือลาทีมชาติไปแล้วอยู่แล้ว การแทน Neuer ก็คือแทนตามสูตรเลยก็คือแทนด้วยสเตเกน การแทนโทนี่โค้ดก็น่าจะเป็นแคนดิเดตอย่างอเล็กซานดราพาฟโลวิชการแทนโทมัสมุลเลอร์ก็น่าจะเป็นแคนดิเดตอย่างฟอเรียนเวียตการแทนทางอิลคายกูโดกันก็น่าจะเป็นตัวแทนอย่างคายฮาวเวตหรือยามามูเซียล่าไม่ได้ดูพลิกโผไปมากกว่านี้ นักเตะเขาเดิมถูกประกาศออกมาแล้วครับเป็นโครงสร้างจากยูโร 2024 ที่ผ่านมาที่เป็นชุดผสมผสานระหว่างรุ่นพี่แกนหลักแกนเดิมในชุดแชมป์โลกปี 2014 กับนักเตะ gen ใหม่ ชุดนั้นเป็นชุดผสมผสานแต่ชุดนี้คือชุดใหม่แบบเต็มภาคภูมิ มันมีข่าวออกมาจากบิลครับว่า ในการลุยศึกยูฟ่าเนชั่นลีกช่วงสุดสัปดาห์นี้2นัดเนี้ย นายเกลสมันน่าจะใช้มิดฟิลด์ในการแทนโทนี่โค้ชเป็นโรเบิร์ตอันดิตกับปาร์ตกาวโกรสไปก่อน ยังไม่ใช้พาฟโลวิชกับแอนเจโลสติลเลอร์ที่เรียกมาติดทีมชาติ เพราะว่าอยากจะลองชุดเก่าไปก่อน แล้วก็น่าจะเอาสติลเลอร์กับทางพาฟโลวิชลงมาในช่วงครึ่งหลัง ค่อยๆสับเปลี่ยนกันดูแล้วดูว่าอันไหนเนี่ย ค่อนข้างมีรายละเอียดค่อนข้างมีองค์ประกอบค่อนข้างมีความเหมาะสมที่มันเข้ากับทีมณวินาทีตรงนั้นมากที่สุดแล้วนายเกลสมันก็จะค่อยๆปรับกันไปนายเกลสมันมองว่ายังคงมีเวลาอีกพอสมควรในการเตรียมทีมไปเรื่อยๆจนถึงบอลโลกครั้งหน้าคือปี 2026 ที่แผ่นดินอเมริกาและนั่นคือเป้าหมายสูงสุดของเยอรมันในการกลับไปทวงบัลลังก์แชมป์โลกคืนให้ได้ เยอรมันครับหลังจากนี้ระยะเวลาอีก 2 ปีเราเห็นนักเตะหลายคนที่เติบโตขึ้นมามากมายแล้วน่าจะก้าวขึ้นมาเป็นแกนหลักในทีมชาตินอกเหนือจาก 23 คนนี้ที่ถูกเรียกมาติดทีมชาติแล้วด้วยซ้ำนักเตะหลายคนโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในเยอรมัน U21 คาริมอาเดเยมี่ นิกวอเตอร์มาเดอร์ มาริโลล็อกโคไล ทาง ลูก้าเนสโอ้หลายคนนะครับที่เป็นแกนหลักของเยอรมันในชุดเล็กก็น่าจะมีโอกาสก้าวขึ้นมาติดทีมชุดใหญ่ได้ในระยะเวลา 2 ปีหลังจากนี้ถ้าใครทำผลงานได้ดีก็น่าจะก้าวขึ้นมาติดทีมชุดใหญ่ได้นี่คือเยอรมันเจนใหม่ทั้งหมดครับที่ตัวแทนตัวตายตัวแทนกับรุ่นพี่เนี่ยมันมีให้เห็นมาเรื่อยๆอยู่แล้วเราได้เห็นนักเตะอย่างบายานกุนด้าเราได้เห็นนักเตะอย่างเคเคท็อปหรือดาวดวงใหม่แห่งบุนเดสลีกาเยอรมันอย่างพอลวาเนอร์ โอ้โหแต่ละชื่อคือ ดูแล้วมีทรงดูแล้วมีแววที่จะก้าวขึ้นมาเป็นสตาร์และก็เป็นแกนหลักของเยอรมันในอีก 2 ปีข้างหน้าได้เลยทีเดียวนักเตะคนนี้น่าสนใจมากๆครับพอลวาเนอร์คนนี้เดฟเบ list เอาไว้แล้วก็พุ่งเป้าเอาไว้ว่าจะคว้าตัวมาติดทีมชาติชุดใหญ่ให้ได้นายเกลสมันก็มองไว้แบบไม่คลาดสายตาเลยเช่นเดียวกัน เพราะว่าเยอรมันตอนนี้ต้องแข่งขันกับทีมชาติออสเตรียในการแย่งตัวพอลวาเนอร์ครับซึ่งแน่นอนว่าเยอรมันจะไม่ปล่อยนักเตะคนนี้ให้หลุดมือไปแน่นอนครับและจะพยายามทำทุกวิถีทางให้เอาวาเนอร์ก้าวขึ้นมาติดทีมชาติให้ได้วาเนอร์คือนักเตะที่บาเยิร์นมิวนิกปล่อยยืมตัวไปให้กับทางไฮเดนไฮม์นะครับและทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆนะวินาทีตรงนี้เป็นดาวรุ่งที่โอ้โหน่าจับตามองมากที่สุดในบุนเดสลีกาวินาทีตรงนี้เลยทีเดียวการที่ได้วาเนอร์ขึ้นมาเล่นทีมชาติชุดใหญ่กับทั้งฟลอเรียนเวียร์ตและมูเซียล่าโหมันน่าจะเป็นภาพฝันของใครหลายๆคนเลยทีเดียวครับมี triple playmaker 3คนยืนอยู่ในแดนหน้า โหหลายคนก็น่าจะอยากเห็นภาพนี้ครับและอยากเห็นเยอรมันยุคใหม่ที่มีอะไรแบบนี้อีก2ปีหลังจากนี้เยอรมันยุคใหม่ที่เราจะได้เห็นกันในบอลโลก 2026 บวกกับแกนหลักชุดเดิมไม่ว่าจะเป็นเลรอยซาเน่แซชกนาบี้ที่น่าจะทำผลงานเร่งกลับมาติดทีมชาติเช่นเดียวกัน น่าจะเป็นอะไรที่น่ายลชมไม่ใช่น้อยครับ เยอรมันชุดที่จะไปลุยยูฟ่าเนชั่นลีกเนี่ยก็จะมีหลายคนที่ไม่ได้ไปติดทีมชาตินะครับอย่างลูดิเกอร์ อย่างทางแซชกนาบี้อย่างทางเลรอยซาเน่ก็จะเป็นนักเตะที่นายเกลสมันขอมองเลยครับว่าลองทีมและใช้เนชั่นลีกเนี่ยต่อยอดไปสู่แชมป์โลกปี 2026 ให้ได้ก็จะใครที่คิดว่า มันโอเคอยู่แล้วเนี่ยทางนายเกลสมันก็จะไม่ได้เรียกมาติดทีมชาติ รอดูฟอร์มในบอลลีกแล้วรอดูฟอร์มว่าพวกเขานั้นทำผลงานได้ยอดเยี่ยมกับลีกไหมใครที่เป็น ตัวหลักใครที่เคยมีเครดิตใครที่เคยมีประวัติติดทีมชาติอยู่แล้วเนี่ยนายเกลสมันก็จะไม่ได้เน้นอะไรมากครับแต่ว่าก็จะเน้นพวกดาวรุ่งขึ้นมามากกว่าแล้วหลังจากนี้ถ้าหากพวกพอลวาเนอร์พวกหากบายันกุนด้าพวกหากอายูซูฟามูโกโก้หรือพวกหาก ล็อกโคไลท์ นิกวอเตอร์มาเดอร์ คาริมาเดเยมี่ทำผลงานได้ดี พวกนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะเรียกถูกดันขึ้นทีมชาติชุดใหญ่หมดครับ ต้องรอดูกันเลยว่านายเกลสมันจะตาแหลมคมจะตาเหี่ยวมากขนาดไหน ในการดึงดาวรุ่งขึ้นมาจากชุดเล็ก และผสมผสานมันกลายเป็นเยอรมัน gen ใหม่อย่างเต็มตัว และเป็นอินทรีตัวใหม่ ที่พร้อมโบยบินมาโฉบแชมป์โลกในบอลโลกปี 2026 นี่แหละครับ คือการที่เยอรมันเข้าสู่ยุคใหม่อย่างเต็มตัวแล้ว แล้วเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์มาคุยกันใต้คลิปนี้ วันนี้อย่าง YFLMY TV ลาไปก่อน ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำกันด้วย มีฟีเจอร์ Super Thanks เรียบร้อยวันนี้อย่าง YFLMY TV ลาไปก่อน สวัสดีครับ